มาจ้ะ มาพี่น้องจ๋า เบิ่งหล่าได้หนวดหมึกมาค่ะพี่น้องค่ะ หล่าก็เลยเอามาตำ คือแต่สิกรอบๆ กรุบๆ นะคะพี่น้องค่ะ บ่ได้กินโดนแล้วเด้นี่ อันหนวดหมึก สวัสดีจ้า สวัสดีแม่ๆ ป้าๆ พี่ๆ น้องๆ นะจ๊ะ มาจ้ะ มากินส้มตำหนวดหมึกนำกันค่ะพี่น้องค่ะ เผ็ดๆ นัวๆ อันใส่เม็ดกระถินพร้อมนะคะพี่น้อง เอ้า จวดนำกัน ขออนุญาตปั้นคำเข้านะคะ ย่านแสบท้องอะนะ แซ่บแฮง ปลาแดกมันนัวแท้ คนชอบกินปลาร้าก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เข้าเครื่องแฮงจ้ะ น้ำปลาร้า แซ่บ เอามาแก้เผ็ด หนวดน้อยไง แซ่บจ้ะ ยำกรุบกรุบ แม่ๆ ก็สิยำยากอยู่จ้ะ มันกรุบๆ มันกรอบนะคะ แต่มันมีความเหนียว สองหนวด กินแต่หนวดหมึกก็อิ่มแล้วจ้ะแม่จ๋า อันนี้ครกที่สองของหนูนะคะ หอมหมึก หอมหมึกค่ะ ว่าเขาหยำเนาะ จ้ำน้ำส้มตำ มองแม่ ตำเม็ดกระถินใส่นำจ้ะ มันสิเป็นเหม็นๆ มันๆ แซ่บนำกันเด้อจ้ะเด้อ ปวดขากรรไกรแล้วบัดนี้เนี่ย เผ็ดอยู่จ้ะ ขนาดตำบักพริกบ่แหลก โอ้ยแม่ เผ็ด กินมาเบิ่งหนูกะ ไม่ว่าหนูเด้อ หนูกินเท่าที่หนูไหว แม่เอาปลาหมึกกระดองมากินซะ แม่อย่าไปกินได้หนวดหมึกอ่ะ เพราะว่าแม่หยำยากอยู่ดอก คือมันมีความกรอบนะคะแม่ค่ะ แต่ว่าในความกรอบนะมันสิมีความเหนียวๆนิดๆนะ มันจะเวลาเรากัดไปมันยังกรุบๆใช่ไหม แต่มันก็มีความเหนียวค่ะ มันเหนียว มันเหนียวตรงเนี้ยค่ะแม่ ตรงที่มันเป็นหนังมันนะคะ นั่นแหละแม่จ๋า ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็จัดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด เป็นทำนึ่งมะนาวก็ได้ ไปเฮ็ดเป็นก้อยก็ได้ค่ะ หรือต้มยำก็ได้ หรือเป็นยำก็ได้ หรือเอามาตำแบบนี้ก็แซ่บไปอีกแบบค่ะพี่น้องค่ะ พบกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า